ไม่ใช่ผมนะผมไม่ได้เปิด
อ่ะอันนี้ทำเป็นทางลงเหรอเออลืม
สามลบหนึ่งสามแปด
ขุด obsidian
เอ้ยมันได้เวลาทำทางลบด้วย
มันเหมือน มันเหมือนของเก่ามากเลยอะดูดิ
ลุงเปิดไม่เป็นนะ
ฮะไว้ขอโทษ
เนี่ย
โอ้ย
แล้วหนูก็จะขุดเอาบล็อกมาวางไว้ตรงนี้
อ่า
ลุงลุงลุง
นะ
แล้วไอ้ตรงขวาตรงนั้นอะคือไอ้ตรงขวาตรงเนี้ยคือ
มันหิมะตกตลอด
มันเป็นไอ้นี้ป่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยเดี๋ยวผมบินให้ดู เนี่ยเดี๋ยวผมบินให้ดูเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเชี่ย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  เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยแม่งโดดลงไปอย่างมั่นใจเลยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยดีไม่ตาย อะไรนะอะไรนะตรงไหนนะตรงไหนนะ
คือคือมันตรงขวามือลุงมันจะเป็นไอ้นี่โซนเจแปนใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่แป๊บนึงแป๊บนึงมึนว่ะแป๊บนึง อุ้ย
ไอช็อตเมื่อกี้เข้าไปอึนเลย เมื่อกี้
ไอ้ไอ้ฝั่งฝั่งนี้ป่าวะแป๊บนึงนะไอ้นี่นี่นี่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้เออ ใส่เกงละไม่ไหวละไอ้เหี้ยตายเหรอ
ไม่ลุงใส่กางเกงแล้วค่ะ
เอ้าถึงแล้วนี่ไหนวะ
What the fuck
เมตรเมตร
นะ
เมตรคือข้างหน้ามันจะไปทางไหน ข้างหน้าข้างหน้าต่อไป
เอ่อไม่รู้ต้องถามลักกี้อะลักกี้จดพิกัดไว้ไว้
ได้เลยลุงกูไปเป็นทางแล้วกันนะ
เดี๋ยวค่อยมาแต่งทางเดี๋ยวแล้วเราจะเอาเอาประตูไว้วายนี่เหรอ
นะ
ว้าว
เรียบร้อย
โอ้ยตกใจหูแตก
เมื่อกี้กูเห็นภาพสโล
เสียงน่ามากเลยนุ้ย
น่า
เห็นเห็น
อะไรวะเนี่ย
ชอบทำเสียงดังแล้วหนูก็ตกใจ
เออ
อยู่พิกัดไหนกันนะ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งโคตรลึกอะ
เสียงอย่างกับหนูโดนข่มขืนนะหนูหนู
ไอ้เหี้ย
สู่ความเบื้องว้าง
ไอ้เหี้ยกูขุดไปเรื่อยเถอะไอ้สัตว์ไอ้แม่งโอ้โหลงไปเลยสัตว์สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
ก็เมื่อกี้เนี่ยถามไปว่าจะขุดตรงนี้จริงเหรอ
เขาอุตส่าห์ถามด้วยความหวังดีแกก็ยัง
อะไรวะเนี่ย
เพราะเมื่อกี้นี่ขุดมาคือแม่งเจอแต่เหวไงก็เลยถามกันว่าวายเนี่ยมันไม่ปลอดภัย
เฮ้ยไม่พังนะเดสโตนไม่เห็นพังเลย
มึงจะอุ้มตูมบ้านระเบิด
ไอเนี่ยใครอยากรู้พังไม่พังไปดูคาสิโนปะ
อันเหมือนเมื่อวานเลยเลสปาแอนเชอร์เห็นระเบิด
คาสิโนพังคือพัง
เดี๋ยวนะลุงไอ้ไม้ ไอ้วาร์ปแพงนี่คือ
ไม่นายอย่าคิดสั้นนายอย่าคิดสั้น
คือคือคือมันมันนี่ใช่ไหมมันกันไฟใช่ไหมลุง
ไม่ไม่กล้าคิด
อ่าฮะ
ไม่
ไม่กัน
ไม้ไม่กันอีกมึงยังไงของมึงโอ้ย
อีกแล้วอะไรวะอะไรวะ
เจอแล้ว
อืม
สวัสดีครับ strider
ฮะ
ว้าย ลงลาวา
ไอ้นอนไปไกลๆอ๋อตาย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 เออไปเอาไปเอาไปเอา saddle มาดีกว่าอยากจับน้องว่ะ
เฮ้ยผมเจอเจอเจอตัวมี saddle อยู่
ไม่เอาเดี๋ยวต้องไปเอาหาไอ้นั่นลากมาอีกนี่
ไปหาก่อนเลยไหม
ว่าฟังกัส
ไปหาวะไปหาว่าฟังกัน
สีมัน
ที่หายละบ้านตัวเองไม่ได้เก็บ saddle ไว้
เจอใน
ขอ obsidian ขอ obsidian ขอ obsidian obsidian
เดี๋ยวเอา obsidian
ว้าว
ระวังระวังระวัง
เอากวด
เข้ามาแล้วตกใจหมดไปหาว่าฟังกัสดีกว่า
ลุงเอาปะผมเจอแล้วว่าฟังกัส
ไม่ลงก็แปลก
ใช่กำลังไปหาอ้าว
ใช่เฮ้ยแป๊บนึงนะเฮ้ยเดี๋ยวผมแลกหานี่ว่ะหา string ดีกว่าจะได้ไม่ต้องกลับโอเวอร์เฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวไซมอนมึงรีบไปไหน
ดืดดืดดืด
มันเรียกใน Nether ด้วยนะไอ้เหี้ย
มันเรียกตรงไหนวะเดี๋ยวนะไอ้ที่ตีมันหายไปแล้วเนี่ย
ขอพิกัดหน่อย
เออเกมแคทอ่ะ
เอ้าเอ้าเมื่อกี้เซิร์ฟค้าง
A few moments later.
กูชอบความอ้าของมันมากเลยไอ้เหี้ย
จะตีดูเลย ตาย
อืม
อย่าไม่เตะ
เอฟ สาม ไม่ขึ้น
What the fuck
เสียงแม่งโคตรแหลมมันแล้วมันก็ยังไม่เตะกูได้ไซ
เออแล้ว Curse of Many Fishing มันติด fishing rod เหรอ
อยู่วายเลยนะไอ้พวกไอ้ netherite เนี่ย
มันอยู่ต่ำๆเลยอ่ะต่ำกว่ายี่สิบมั้ง
ประมาณสิบหก
ต่ำเลยต่ำต่ำอ่ะ
ใช่ประมาณสิบหกอ่ะเพราะ
อ้าวเนี่ยเจอแล้ว
ก็เจอตรงสิบหกอ่ะเจอเลย
รีบเหรอมึงต้องใช้ร้อยสี่สิบอันเลยนะเว้ยถึงจะ full full ทั้งตัว
ต้องขุดด้วยเออ
ไม่นะพี่
ขุดด้วยอะไรก็ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเรา full อะไร full diamond หรือ full beacon
ไม่แบบ full แบบว่า full ทั้งตัวแบบทั้งตัวแล้วก็อาวุธอะ
ไม่ขนาดนั้นมั้ง
ไม่ขนาดนั้นเลยลุงผมนั่งผมนั่งไอ้นี่แล้วสี่อันต่ออันหนึ่งใช่ผมนั่งคำนวณแล้วมันร้อยสี่สิบเมื่อคืนนั่งคำนวณแล้ว
ชุดเกาะก็ใช้สิบหกอัน
คำนวณเมื่อคืน
ก็สิบหกอันนะเอาสิบหกอันคูณสี่ดิ
คือต้องต้องขุดกี่อันวะเนี่ย
ไม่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 
คุณคุณไอ้ไอ้ก้อนนั้นมาสี่อัน
ไม่ก็ขุดมาเราเอาไปเผามันจะได้เศษแล้วเอาเศษมามาคราฟอีกทีนึง
แล้วเรามาใช้สี่อันมันถึงจะถึงจะได้ก้อนหนึ่ง
ก็คือสิบหกอันอะคูณสี่อะก็คือต้องหามาแล้วหกสิบสี่
หมายถึงว่าคือมันใช้สี่อันได้
วิชาคณิตศาสตร์
ใช่ใช่สี่อันเท่ากับหนึ่ง
ชุดแล้วนะ
คือคือคือมันเอามาเผามันจะได้เป็น scrap scrap สี่อันได้เท่ากับหนึ่ง ingot เออ
ไม่หนึ่งหนึ่ง ingot แต่ก็เอามาใส่ smithing table อันเดียวก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็รู้แต่หมายถึงพูดถึง scrap เพราะเวลามันขุดมามันเอามาเผามาได้ scrap ไง
ก็ใช่มันใช้สี่อันก็เท่ากับว่าสิบหกอัน
ก็ใช่อันนั้นน่ะรู้แล้ว
มันนั้นกูรู้แล้ว
อันนั้นน่ะรู้แล้วหมายถึง scrap
เดี๋ยวกูทำเวทีมวยให้มา
เอาไว้เอาไว้
เฮ้ยนี่มัน strider
ได้แล้วได้แล้ว
ไอ้เหี้ยลาวาอีกแล้ว
ฉันหลงทางในนรก
พลอยมี lead ไหม
โอ้แต่อย่าลืมหลงรักเธอนะจ๊ะ
มี lead ไหม lead lead lead
หลง
ที่เป็นคนเต้นข้างเวทีปะ
นั่นเชียร์ลีดเดอร์
เอ้ย
เหี้ยลาวาลาวาลาวา
อ้าวไปไหนละ
ชา นั่นหวีด
เอ้ยหนูเจอเมืองเมืองอ่าลุงหนูเจอตัวฮอกลินหนูหนูแค้นมันมากหนูข้าม
อุ้ยเลือดมันเหลือนิดเดียวอ่ะ
ใช่
เลือดมันเหลือนิดเดียวโอเค
คือใคร
มันหนอนเอ้ยเห็นใครไกลๆอ่ะโอ้โหแสง enchant นี่
โอ้สี่อันได้หนึ่งก้อนโอ้แล้วต้องใช้ทองโอ้
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไง
ก็บอก
ก็ใช่ไง ก็อันนี้กูคำนวณแล้วไง
นี่มันมีกังเงกมีกังเงมีกังเงมีกะไว้เอาไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะ
รวมกับพีเอสเลยนี่
จะทางกลับบ้านเลย
ไม่มีที่ขี่นี่หว่าน้องตัวนี้ไม่มีที่ขี่
เอาเอา
What the fuck
อะไรวะ
น้องแกล้งกูแต่แล้วเอาแล้วน้องขึ้นมาทำไมมึงลงลาวาไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ผมว่านะ magma cube นี่ก็มีประโยชน์เหมือนกัน
What the fuck
ทำไมวะ
อยากกันไฟเหรอวะ
อยากกันไฟ
จะขึ้นบนยังไงเนี่ยชิบหายละอยากเอาน้องขึ้นไปด้วยอ่ะ
มันตกชั้งละหนึ่งเหรอ
มันเหมือน
หนึ่งหนึ่งถึงสี่หนึ่งถึงสี่หนึ่ง
ช้างหนึ่งอะมีกระจุกมีกระจุกเดียว
นี่ทำไมมันเขาเขียนว่าสองอะ
ฮะสอง
ไม่กูเจอหนึ่งแล้วเมื่อกี้กูเจอแค่หนึ่งบล็อกเลยเมื่อกี้กูเจอ
มันเป็นช้างแบบช้างชนช้างเลยบางที
ช้างชนช้าง
เนี่ยเขาบอกว่า up to two vein may generate per ช้าง
โอ้โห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  จะเอาขึ้นไปไงดีอะ
Nether Fortress จังเลย
มี magnet
กูลงกูลงลาวาดีกว่าเอาไม่ใช่
แก
นี่กูลงไปตรงนี้ได้
เอาบล็อกไอ้นี่มาแล้วก็แตกออกมาเป็นทั่วก็ได้
เอาไงกูโอ้ยแตกแตกแตก
เขาบอกว่าเจอเยอะสุดวันสิบห้า
งั้นเลยเหรอเราเราเราคนละเราคนละเลนเลยไหมเอาพี่กูหล่นลาวาวะ
มีคนเข้าปราสาทไปแล้ว
ทนทานไว้ทนทานไว้
หนูเจอปราสาทอ่ะเออ
คอยไม่รอเลย
เอ้าก็หนูบินตรงมาแล้วมันก็เจอเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะฟ้าเมื่อกี้ฟ้าลงตรงไหนไปวะ
ลงเออ
ไม่ไม่เจออะไรวะไหนบอกว่าเยอะสุดวะ
เขาบอกว่าเยอะสุดสิบห้า
ทำไมเขาไม่ buff netherite ให้มันสามารถขุด bedrock ได้วะ
มีท็อตมั้ง
What the fuck
ท็อตป่ะ
มึงจะเอาไปทำอะไรวะ
นั้นก็เกินไป
มีพี่
มึงจะขุด bedrock ไปทำอะไร
แค่นั้นเลยพี่
เพราะผู้พัฒนาเกมได้ได้ what the fuck กับสิ่งนี้
เฮ้ยใช่ใช่มี magma cube ตรงกลาง
ว้าวฟาร์ม magma cube
โอ้น่ารักจังเลย
เฮ้ย
น่ารักจังเลย
เดินเดินไปกอดมันดิตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ตัวนึงอะ
ไม่ ไอ้เคียไม่มี redstone มี redstone ใน
เหมือนใครขุดอยู่ข้างบนวะ
ใช่ผมเอง
อ๋อ
เฮ้ยลุงเจอแล้ว
ไหนวะ
นี่นี่นี่ เห็นชื่อลุงอยู่ข้างใต้
โอ้โห เอาไปเลยเอาเอาไปเลยเอาไปเลย
เดี๋ยวนะมันไม่มีนี่เหรอไม่มีมี Nether ในนรกปะ
ฮะ
ไอ้แม่ Nether
โอ้ what the fuck Nether นี่คืออะไรวะ
มัน Inception
ไอ้จะบอกเลย redstone
เฮ้ยเริ่มหมดความอดทนละ
ใครก็ได้
นุ้ยส่งเอ็กเลน
ไม่ลุงลุง
เอาแล้ว
ไม่ไม่
ให้หนูต้องดีใจใช่ไหมเนี่ยว่าหนูหนูได้แลกก่อนใครเพื่อนเลย
แย่ว่ะ
โกง
เอ้า
เราพลอยมาเอ็กซเรย์
ใช่พอ
ใช่พอเอ็กเล
ไปดูในคลิปก็ได้นะ
เฮ้ย
พูดอย่างนี้ได้ยังไง
เฮ้ย
เฮ้ยเซิร์ฟเอ้ยเซิร์ฟ
เฮ้ยเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
เฮ้ยใครขุดหินนะเปิด magnet ทิ้งไว้ด้วยนะครับทุกคนจะได้เข้าตัวทีเดียวเลย
อยากจะบอกว่าไม่มี magnet อะ
โอ้ยอะไรวะนี่
อ๋อไม่หายเหรอ
เปล่าเอาไปเอาไปทิ้งไว้
เอาเป็นว่าเคลียร์ item นะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งขอเก็บทองก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
อ่ะได้เลยได้เลย
โอเคพร้อมสามสองหนึ่งพันแปด
อะไรคาสิโนคาสิโน
พูดจบ
เนี่ย
เนี่ยแล้วก็ชอบเข้ามาได้
มีไฮคาสิโนไง
ไฮคาสิโน
เฮ้ยเฮีย
คาสิโนกูจะเปลี่ยนใหม่ รับแค่เฉพาะ netherite เท่านั้น
โอ้โห
netherite สุ่มได้เอาไปเลย diamond block สิบหก
ที่รู้ๆกูเห็นร้านเจ๊งละร้านหนึ่งโอเคได้ netherite ละ
เฮ้ยมีคนเจอแล้วเว้ย
อะไรวะไอ้เหี้ยหาเป็นหาเป็นอันนี้
แต่เขาได้ netherite เป็นก้อนแล้วนะเว้ย
ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงก็ใช้สูตรลุงนั่นแหละ
ฮะเอ็กซเรย์นะ
โคตรเหี้ยเลยไม่ผมบอกหมายถึงไอ้นี่แบบว่าสูตรไอ้นี่แบบขุดขุดช่องโล่งๆ
เอ็กเลเสียเวลาลุง slash fill ดีกว่า
เออ
บ้าเราก็ไม่ทำจริงเราก็แบบ
ไม่ทำจริงมาสั่งมีคำสั่งขึ้นมาข้างๆมุมซ้าย
เย่
มาแล้ว
เฮ้ย
สักพักฟ้าผ่าตุ้ม
ไอ้เหี้ย what the fuck จะมาหาอะไรในนี้วะ
เอาจริงไหมทางขึ้น
อ้าวอุ้ยกล่องใหญ่
อุ้ยเจออีกแล้วอ่ะ
โหเสียดายว่ะ
อะไรวะ ยังไม่เจอเลย
อ๋อเจออีกแล้ว
ขุดมาขนาดนี้ก็ต้องควรเจอกันบ้างแล้ว
สอง
โอ้โอ้ยอ่ะที่แคบไม่เอา
โอ้
โอ้ไม่ไม่
ไม่ไม่
ลาวาไม่ไม่
อ๋อไม่ใช่
กลุ่มสองประมาณสองอันสามอันไม่เกินสี่อ่ะถ้ามากสุดอ่ะแต่เมื่อกี้เจอมาเจอแค่
มันขุดไวพอดีเลยเอ้าห้องใครใครห้องใครวะเนี่ยห้องใหญ่ๆตรงนี้
สามคนอ่ะมีลุง
อ้าวลุงสวัสดีลุง
เอ้ยไอ้พวกแย่งของไม่ให้เว้ยไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
อะไรวะเนี่ยแล้วมาขุดอะไรกันเป็นหลุมโอ้โหเต็มไปหมดเลย
ใช่
เดี๋ยวเราเราจะโบที่เฉพาะในโอเวอร์อย่างเดียวไม่ได้แล้ว
ทำโบทำโบ